สวัสดีครับพบกับรายการ G ไม่ใช่ EDTV นะครับผมวันนี้ผมจะเล่น minecraftpokemon ภาค 2 ครับ เอ้ยต่อ part 2 part 2ครับไม่ใช่ภาค 2อ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ผมสัญญากับพวกคุณว่าอะไรนะอ๋อถ้าคือว่าผมตายปุ๊บก็จะจบ part ถ้าเผื่อโปเกมอนผมตาย2ครั้งก็จะจบ part ครับ งั้นก็เชียร์ด้วยนะครับวันนี้จะไปขุดเหล็กกันนะครับ ไม่รู้ครับเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วครับพอดีพักไปนิดนึงครับนะเดี๋ยวขอมาใส่ตัวครับผมตามเมื่อกี้ครับ ตึ๊บอุ้ย เอ้ยตอนเราจะครับอะไรบ้างเนาะ มันต้องรีบ run เลย run เลย run เลย รีบ run เลยรีบ run เลย เดี๋ยวคุณดูจะรอช้าครับผม ก็ถามไม่วิ่งได้ครับชื่อแล้วครับมาแล้วไปแล้วครับไปแล้ว เอาครับมาแล้วครับอีกรอบครับ เมื่อกี้ ผมก็โปรแกรมแฟบมันจะหยุดเวลาเองครับผมไม่รู้ทำไงนะครับผมเลยต้องพอหมดเวลาก็ต้องกดเรื่อยๆครับ ไม่คงจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่อู้เกือบตายครับเกือบตาย ฮึบอ้า no เกือบตายโอ้ยอะไรช่วยชีวิตกูไว้หรือเปล่าเนี่ยขุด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  อุ้ยเกือบตายมันก็ อุ้ยเกือบตายอีกแล้วเกือบตายอีกแล้วอุ้ยรอดด้วยอุ้ยดินเอื้อ ชัวชัวอยู่ในหมด แร่อยู่ในหมดแร่ เฮ้ยต้องการนี้ด้วยต้องการนี้ด้วย ไม่เจอเลย ไม่เจอ ไม่เจอจะไปทำไฟแช็กอ่ะจะรีบไปอ่ะผมมาสร้างด่านเล่นเลยดีกว่า มันจะไม่ใช่โปเกมอนแล้วชื่อ ฮึบฮึบเห็นไหมครับธรรมดาไงไม่รู้ อ่ะครับอ่ะอุ้ยอีอ่ะได้แล้วอุ้ย ฮึบฮึบ นะมันจะรีบวิ่ง รันเลยรันเลยรันอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้จะบ้าแล้วเนี่ยโทษทีครับ รันละรันละ รันละ อีตันครับท่านผู้ชม อุสอุส โอ้ตันครับไม่รู้ทำไมนะแต่ตัน ลงไปเอาลงไปเอา ผมรีบครับผมต้องใช้มันต่อขึ้นไปครับ โอ้โห ขุดจนพังเลยทีเดียว ฮึเจะเจะเจะ ฮึ เหี้ยสุดๆเลยอะต่อขึ้นไปต้องรีบขึ้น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 ที่สูง ไม่มีซอมบี้หรอกครับผมไม่ได้มาอย่างนั้นแหละ รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเลยขึ้นได้ไวเลยขึ้นได้ไวเลยขึ้นได้ไวเลยโอ้โห run boy run run boy run เดี๋ยวอาจจะดีผมคงจะตัดคลิปนะครับไปเจออยู่บ้านเลยนะครับผม เอานะครับอ่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวผมคงจะตัดคลิปอีกไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวกันทีผมคงจะอยู่บ้านนะครับ อ่ะผมกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นอนไปด้วยนะครับอ่ะ ดูซิผมได้แล้วได้เหล็กครบแล้ว ครับเลยดีไหม สิ่งต้องการเลยผมยังไม่ได้หมวก แล้วก็ ชุดห้าไม่พอขาดอีกอัน ทำไงดีเนี่ยขาดอีกหนึ่งอัน เนี่ยครับกล่องเนี้ยเอาไว้เก็บของเอาเป็นที่เก็บของลับ เป็นที่เก็บของลับเราจะเก็บอะไร เลยเราจะเลือกออกมา เรีย อันนี้ต้องการนี่ก็ต้องการ อะไรอีกอ่ะหินต้องการ แค่นี้แหละที่ต้องการ โอเคโอเคโอเค อุ๊ยลืมไปว่าหินเราจะเอามาเพื่ออุด นั่นก็คือห้องลับนั่นเอง โอเคครับไป เสร็จแล้ว นี่ผมต้องมานิดนึงครับอ่ะ เดี๋ยวก็จะจบแล้วครับบอกแล้วครับผมเล่นสั้นๆง่ายๆแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบ อ่ะไม่แน่อาจจะเล่นเกิน10 part ก็ได้ครับ อ่ะมาลองดูกันเลยก็ได้ อุ้ยเจ็บอุ้ยไม่ใช่เจ็บแลกอะทำไม frame rate ตกทำไมวะ What the เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วกู เกือบแล้วเอาละผมจะมาครอบของดีกว่านั้น นั่นก็คือชุดโซ่นั่นเอง อ้าว ไม่ใช่โซ่หรอกหรือ โอ้คนไม่รู้ว่าเป็นโซ่ มาโดยตลอด โอ้เข้าชุดกันไหมล่ะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอตัวอะไร ไม่มีเหรอ แต่เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เจอตัวอะไรนะ จะไป อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจมากเลยเมื่อกี้ทุกคน โอ้โหเขาเกิดเขาตัวแล้ว ได้อะไรกินแล้วได้อะไรกินแล้ว จุ๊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 โอ้โห แต่ว่ามันยังไม่ตายเลยนะตัวผมก็ยังไม่ตายเหมือนกันครับ กินขนมปังเพื่อประทังชีวิต กรอบ อู้อร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลย อร่อย อร่อย ไม่ใช่เราสามารถทำโปเกบอลได้แล้วนี่นะ ใช่ ใช่เลยอึ๊ะเจ๊ะอึ๊ะเจ๊ะอึ๊ะเจ๊ะอึ๊ะอุ้ยไม่พอ ไม่พอก็ช่าง เอามาให้หมด มานี่เลย มานี่เลย เริ่มจะเยอะแล้วนะเราอะเราเริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะเราเริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะ บอกแล้วว้าย อย่าหนีพี่สิ เออเข้าตัวแล้วครับ มา เอาละครับ ทั้งเกมเกิดบั๊กครับ ผมไม่สามารถกดเปิดกล่อง ได้ กดอะไรได้แล้วครับ เกมบั๊กแล้วครับผม งั้นคงจะต้องจบ part นี้ไว้ที่แค่นี้แล้วครับ เพราะฉะนั้น